วันนี้เป็นทริปวันเกิดพี่อรินครบแปดขวบค่ะ แต่ว่าเราอย่างที่บอกนะคะ เที่ยวเขาใหญ่ก่อนล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์ เพราะว่าวันเกิดพี่อรินเนี่ยจะเป็นวันเปิดเรียนออนไลน์เลย เราก็มานอนเขาใหญ่คืนแรกคือเมื่อคืนเรานอนที่นายโจรีสอร์ทนะคะ ก็จะเป็น feel แบบทานอาหารที่สนามหญ้านะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาเราจะมานอนที่ Toscana Valley ค่ะ Toscana Valley เนี่ยจะมีสามโรงแรมนะคะ วันนี้วันจันทร์วันแรกที่เรามาทอสคานาเนี่ยเราจะไปนอนโซน Town View ค่ะ เป็นโซนแบบเมือง เหมือนยกเมืองในอิตาลีมาเลยนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันว่าจะสวยงามแค่ไหน พี่อรินค่ะ คนนี้เลยค่ะ เจ้าของวันเกิด โรงแรมเนี้ยเราเคยมาทานข้าวแล้วเนาะ เราไม่เคยมาพัก เดี๋ยววันนี้รอบนี้นะทริปวันเกิดพี่อรินแปดขวบแม่จัดให้สามคืนเลยค่ะ แล้วที่นี่นะมีสามโรงแรม เดี๋ยวเราจะนอนแบบสามคืนสามโรงแรมเลยอะของที่นี่โอเคปะ
โอ้เกินไปอ่ะ
คืนแรกนี่จะเป็น Town View นะ Town View จะเป็นแบบเหมือนเมืองในอิตาลีอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค let's go โอ้โห แค่ด้านนอกก็สวยแล้วอะดูดิ คือแบบธรรมชาติมากนะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลย ที่นี่ก็จะเข้มงวดนิดนึงนะรปภจะถามตลอด ก็จะไปตรงโซน Town Square นะคะ Town Square ก็จะเป็น Town View นี่คือเป็นเหมือนเมืองค่ะ วิวเมืองของเมือง คล้ายๆ จำลองเมืองของอิตาลีมาเลยนะ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกัน ที่ Town Square นะคะก็จะมีคาเฟ่กาแฟอร่อยนะ เดี๋ยวถามป๊าก่อนจัดไหมกาแฟ นี่ค่ะเขาให้เราเลี้ยวตรงนี้เลย ก็จะเป็นโซน Town Square โซน Town Square สวยมากอะ
แต่เราเล่นสไลเดอร์ของเด็กแล้วนะ
โอ้โห นับด้วยนับด้วย
ลงทางนี้สิลงทางนี้ หนึ่งสอง ไปรับรับอลันรับอลันเร็ว วันนี้จะได้พัก เร็ว เฮ้ยรับอลิน ถีบลูกเหรอ
เจ๊ทำสมาธิเหรอเจ๊ เจ๊ทำสมาธิเหรอ
เสียงดังมากอะ เอาผักให้เจ้มาก
เจ๊ไปเล่นอย่างอื่นก็ได้มั้งหรือยังไง
อ่ะผักให้เจ๊ผักให้เจ๊ แรงไปพ่อจับลูกแรงไปจับลูกอันนี้อย่าปล่อยมือนะจับลูกจับลูก go ฟี กลับมาไหม
พอไม่ใส่รองเท้าก็ลงไม่ได้อย่าเพิ่งลงอลินปล่อยให้มันถอยกลับมา
อย่าลงนะ ว้าวกลับมาแล้วเจ้าหญิงของมาม่า
ให้แม่เล่นไป ถามจะพูดอ่ะท่านนั่ง เก่งอย่างนั้นแหละ เออสอนทีเดียวเข้าใจเลย เข้าใจใช่ไหมลูกว่าเราใช้แรงแขนเราไม่ใช่ยืนบนนั้น โอ้ย หัวโดนต้นไม้
หลบต้นไม้ เออ
สวยอย่างนี้สวยกว่า หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวเราจะเล่นสไลเดอร์กันใช่ไหม ค่ะเดี๋ยวคุณแม่ไปรอนะข้างล่างนะรอแป๊บนึงนะคะ นี่ วิว น้องอลันก็ยังอยู่กับชิงช้านะคะกำลังสนุก โอ้ยร้อนตูดเปล่า โอเค go <laughs> เป็นไงบ้าง
ร้อนนิดนึงร้อนนิดนึงแต่ขาห้ามลงนะต้องงอขานิดนึงใช้เท้าใช้เท้าวางเออแค่นั้นแหละ
งอขานิดนึง
สวัสดีค่ะ
ค่ะเราอยู่ที่ Toscana Valley แล้วค่ะวันนี้เราพักโซนอะไรคะพี่อริน
ทาวสแควร์สูตรค่ะ
ค่ะ ไปเลยค่ะเราพักห้องเบอร์อะไร
สองศูนย์แปดกับสองศูนย์เก้าค่ะ
ค่ะพาไปชมห้องหน่อยค่ะ
คือห้องสวยมากนะคะมีโซฟา ห้องนี้มีโซฟาห้องนู้นไม่มีโซฟา
อ๋อ ค่ะไอ้อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โห ตู้เสื้อผ้านะคะ ตู้เสื้อผ้า ใส่รองเท้าไหม ใส่รองเท้าไหม
เป็นคนเอ่ยเป็นคนไหน
<laughs> หิวแล้วเหรอคะ หิวแล้วเหรอคะ ฮะ โอเค อันนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้านะคะ เราใส่รองเท้าได้
เครื่องตรวจจับ
เนี่ยน้องอลิน เปิดดูดิ มีอะไรกินบ้าง
N M M
<laughs> มีทั้งช็อกโกแลต มีทั้งไวน์นะคะ ฮะ โอ้ ฟรีค่ะ เขาติดป้ายว่าอะไร น้องอลิน
F R E E ค่ะ
ฟรีค่ะ คือกินฟรีได้เลยนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราค่อยมากินดีไหม พาชมห้องก่อน อ่า วางไว้ก่อนนะคะ
ไม่มีโซฟาก็คือห้องจะใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ
ได้ เดี๋ยวเราไปดูทีละห้องค่ะ อุ้ยมีตู้อีกแล้ววะ นี่ตู้อะไรอ่ะ
ตู้ปริศนา
ฮะ อ๋อ ก็จะเป็นตู้เซฟนะคะ ถ้าตู้นั้นจะเป็นตู้เสื้อผ้า เนาะ ค่ะ อ่ะ ไปนั่งที่โซฟาถ่ายรูปค่ะ
โอ้
โอ้โห ลิงน้อย ลิงน้อย อ่ะ นั่งสวยๆค่ะ พี่อริน ค่ะ โซฟานุ่มไหมพี่อริน โอ้ พี่นี่เป็นไร <laughs> ยิ้มหวานนะวะ
ยิ้มอารมณ์ด็อก
อุ๊ย มีเตียงด้วย มีเตียงเสริมด้วย กันอรินตกไง กันอรินตกเตียง หรือน้องอรันตกเตียงใช่ไหมคะ มา นั่งบนเตียงนอนหน่อยค่ะ
ยิ้มอารมณ์ด็อก
ว่านุ่มไหม ลองดูซิเตียงนุ่มไหม จุ้ง โอ้โห นุ่มไหมคะ
นุ่ม
นุ่มไหม อ่า โพสท่าถ่ายรูปค่ะ โพสท่าถ่ายรูปหน่อยค่ะ นั่งบนเตียงค่ะ โอ้จุง โอ้โห โพสท่าถ่ายรูปหน่อยค่ะ จับผมนิดนึง หนึ่ง สอง สาม อุ้ย ดูวิวหน่อยดิคะ อยากดูวิวอะค่ะ เปิดม่านให้ดูหน่อยค่ะ เปิดม่านให้ดูวิวหน่อยค่ะ โอ้โห โอ้โห นี่ค่ะ เด็กชอบปีน
Let it go Let it go
โอ้โห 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 เปิดให้ดูวิวหน่อย เปิดม่านหน่อยค่ะ ขอดูวิวหน่อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Town Square นะคะ ก็จะเป็นวิวแบบวิวเมือง เมืองอิตาลี เป็นวิวเมืองอิตาลีเลยค่ะ
มีส
จึง
เมื่อกี้กับตีลังกามาจากตรงนี้มาตรงนี้อ่ะ
หุย น้ำใสจริงๆ นี่นะคะก็จะเป็นสระไว้
อันนี้น่าจะไม่ลึกค่ะ
สระเด็กสระเด็ก อ๋อมีสองสระนะคะ ลงไปข้างล่างตรงนั้นน่ะ พี่อรินหันมาค่ะ หันมายิ้มหวานเลยค่ะ
สระน้ำที่นี่เยอะจริง
พี่อรินคะหันมายิ้มหวานเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย น้องอลันมา น้องอลันมาแล้ว ไปตามน้องมาดูวิวสระว่ายน้ำเร็ว โอ้โห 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 เฮ้ย เมื่อกี้แม่เห็นอะไรแวบๆป่ะ มีลิงด้วยเหรอคะห้องเรา นี่ค่ะ น้องอลัน โอ้โห สุดหล่อ มาดูสระว่ายน้ำเร็ว น้องอลัน จุ๊บหัว โดนจุ๊บหัว ใส่หมวกเร็ว ใส่หมวก ใส่หมวกเร็ว โอ้โห หล่อจริงๆเลย อืม สระว่ายน้ำใครจะว่ายน้ำบ้าง ใครจะว่ายน้ำอ่ะหนูว่ายไหม อารันว่ายน้ำไหมครับ ใครว่ายน้ำยกมือขึ้น หนูอารันล่ะ อารันว่ายน้ำไหม ว่ายน้ำไหมอืม ว่ายน้ำไหมโอ้ถอดชุดเขาจะถอดชุดแล้ว ถอดชุดอ่ะหม่ำครัวซองก่อนหม่ำครัวซองก่อน สวยมาก พี่อลินคะพี่อลินพาไปดูห้องน้ำหน่อยสิคะ โอ้โห จุ๊บก่อน จุ๊บก่อน ไปว่ายน้ำจุ๊บก่อน จุ๊บทีนึงให้แม่จุ๊บอ่ะนั้นก่อน จุ๊บแม่ด้วย จุ๊บแม่ด้วย จุ๊บ จุ๊บที่แก้มแม่นี่ เร็ว นี่มาจุ๊บตรงนี้ไปแล้ว
เดี๋ยวเราไปดูห้องสองศูนย์เก้ากันค่ะ
ค่ะ ดูซิว่า สองศูนย์เก้า แตกต่างยังไงกับห้อง สองศูนย์แปด น้องรันรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวพี่รีวิวห้องก่อนไปไปดู สองศูนย์เก้า ซิ ก็คือเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าเนาะ แล้วก็จะมีตู้เย็นเหมือนกันทุกอย่างเลย เตียงนอนก็เหมือนกันเนาะพี่อเลนใช่ไหมคะ
สิ่งที่แปลก
อ่า คือ
โซฟาหายค่ะ
ห้องนี้ <laughs> ฟ้าหายเหรอคะ ยิ้มหวานค่ะ หนึ่ง สอง สาม น่ารัก แล้วก็คืออะไรแตกต่างช่วยหาหน่อยเร็ว ห้องน้ำเหมือนกัน คือโซฟาไม่มี แล้วก็ห้องแคบกว่า
ห้องกลับด้าน
เนาะ ห้องกลับด้านกัน ดูวิวสิ ค่ะ ไปดูวิวข้างนอกระเบียงกันค่ะ นอกระเบียงก็คือเป็นสระว่ายน้ำเหมือนกันใช่ไหม ใช่ไหมคะ
จะอยู่คนละมุม
อ๋อโพสท่าค่ะ หนึ่ง สอง สาม รูปนะคะ สวยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปเจอกันที่สระว่ายน้ำเลย สวยมาก ไปค่ะ
เราเจออะไรแล้วค่ะ
เจอแล้วเหรอคะ ระวังลื่นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องพักของเราค่ะ สองศูนย์แปด สองศูนย์เก้า เดี๋ยวค่อยลงไปข้างล่างลูกเล่นทีละโซน
ก็หนูอยากไปอ่ะ
ไปเล่นตรงนี้ก่อน เล่นทีละบ่อ โอ้โห สาดน้ำเลย สาดน้ำ
หนูรู้แล้วค่ะสระใหญ่ไปทางไหน
ค่ะ เดี๋ยวพาไปนะ เล่นตรงนี้ก่อนนะคะ เอาบอลเร็วบอลเร็ว เก็บใบไม้ โอ้ยให้พี่อลิน <laughs> เต็มเต็มเลยอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหสาดน้ำสาดป้าเลยเร็ว สาดป้าเลย สาดป้าเร็ว โอ้โห ดีเนาะไม่หนาวมากเนาะพี่หน่อย เนาะ
ที่ไหนของพี่มันน้ำแข็งพี่หนาว
โอ้โหโอ้โห
โอ๊ยอย่า เดี๋ยวเราไปข้างล่างกันค่ะ
ค่ะ warp มี warp กระโดดลงไปเลยปะเจ warp กระโดดลงไปเลยใช่ปะใช่ไหม ไหนเจ warp ดิ หนึ่งสองสามปิ้ง โอ้โหร้านสาดน้ำมามาเลย เย้ สาดน้ำมามาเร็วสาดน้ำมามาเร็ว เออ สาดน้ำมามาเลย
พี่ค่ะ
เออ หนาวไหม หนาวไหมครับ หนาวไหม นี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่อยู่ด้านบนค่ะ เป็นน้ำตื้นๆนะ นี่วิวสวยมากเลย ที่น้องอลีน้องอลันเล่นนะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกัน เป็นสระว่ายน้ำด้านล่างนะ อันนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่เห็นจากห้องนอนเราเลยเมื่อกี้นี้นะคะ เอ๊เสียงเด็กที่ไหนร้องไห้นะ ไม่ยอมใส่ jumper ค่ะ ไม่ยอมใส่ห่วงยาง <laughs> อ๋อเขายอมใส่ jumper แล้วนะ เจ๊ก็ใส่เพราะว่ามีพี่เป็นตัวอย่างไง
เอาจับว่าเอาคุณมันไม่เนียน
อ่ะได้แล้วเล่นได้
นี่เจ๊ก็ใส่เจ๊ว่ายน้ำให้ดูหน่อยค่ะ
นู่นนู่นอะไรดูเจ้ดิ ไหนหนาวไหม เอาขึ้นยังหนาวเออขึ้นเลย
หนาวเหรอครับ
ใส่นะ
ใส่แล้วลงน้ำได้ครับ ไปเลยอู้มันหนาวใช่ไหมเริ่มหนาวแล้วใช่ไหมลูก เจ๊รอแม่ด้วย คือว่าเราอาบน้ำหลังจากเล่นตามไปค่อยเดินนะคะพี่เลยไม่ใส่กางเกงขายาว เดี๋ยวล้มแล้วเจ็บนะโอ้โหนี่เป็นเขาวงกตอ่ะเนี่ย โอ้โหนี่เราเข้าเขาวงกตอ่ะเนี่ย ทางไหนคะพาไปหน่อยค่ะ เห็นน้องยัง เฮยู พี่หน่อยมาเล่นกับน้องหน่อยเร็ว
เอาอีกอลิน
รู้แล้วแกว่งให้หน่อยพี่หน่อยแกว่งให้น้องหน่อยแกว่งให้น้องอลินหน่อย
แกว่งให้หน่อย
แกว่งให้หน่อยหน่อยจะเล่น
ลงมาสิ ลงมาจะแกว่งให้หน่อย
นั่งไม่ตรง ไม่เป็นไรแต่แกว่งไม่ได้แรง
ต้องถ่ายให้ดีๆ
เอาไปทำไม
เราก็มากินร้านขุนเขาสเตชันเป็นรอบที่สองแล้วเนาะ